สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ 29 มีนาคม 2559 นะคะ ในส่วน Safety Index Future นะคะ S50 S16 นะคะ เมื่อวานก็ ปิดไปแถวๆระดับ 893 จุดนะคะ ทั้งนี้เองเนี่ยก็มองว่ายังคง อยู่ในช่วงของการจับตาดู ในเรื่องของแถลงการณ์ของประธานเฟดนะคะ ที่จะออกมาในคืนนี้ เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้เกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ หลังจากที่ข้อมูลสหรัฐล่าสุดนะคะ ชี้ว่าเงินเฟ้อที่ปรับตัวลดลงและการใช้จ่ายของผู้บริโภคเนี่ยปรับ ลดลงเช่นกันนะคะ ก็ทำให้ดอลลาร์เนี่ยมีการอ่อนค่ากลับลงมา แล้วก็นักลงทุนดูเหมือนส่วนหนึ่งจะคลายความกังวลในเรื่องของการที่เฟดจะเร่งขึ้นดอกเบี้ยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยรอสัญญาณจากเจ้าหน้าที่เฟดคืนนี้กันอีกทีหนึ่งนะคะทำให้ตลาดเนี่ยก็ยังดูเหมือนว่าไปไหนไม่ไกลนะคะสำหรับตลาดหุ้นในต่างประเทศ ส่วนบ้านเรานะคะ วันนี้ค่อนข้างมีน้ำหนักจาก การประชุมครม.นะคะ มองว่าต้องจับตาเรื่องของความคืบหน้าของการรถไฟฟ้าแล้วก็รถไฟรางคู่นะคะ รวมถึงอาจจะมีการเสนอจากคลังเรื่องของมาตรการลดหย่อนภาษีกินเที่ยวนะคะ 1.5 หมื่นบาทนะคะ ใน ช่วงสงกรานต์นี้นะคะ อาจจะช่วยประคองการพักฐานของดัชนีตลาดหุ้นได้บ้างนะคะ ถ้ามาดูในส่วนแรงซื้อขายนักลงทุนต่างชาติแล้วก็สถาบันนะคะ ฝั่งของหุ้นยังถูกกดดันจากการที่ต่างชาติชะลอการเข้าซื้อ แล้วก็วันนี้เนี่ยมีแรงขายหนักจากสถาบันออกมานะคะ ส่วนฟิวเจอร์เองเนี่ยมองว่าน่าเห็นการโรลโอเวอร์มากขึ้นนะคะ ของนักลงทุนต่างชาติที่ดูเหมือนว่าสัปดาห์ที่แล้วก็ยังไม่ได้เห็นภาพดังกล่าวเท่าไหร่นะคะ โดยเนื่องจากว่านักลงทุนต่างชาติก็มีสถานะ long สุทธิกว่า 1.3 แสนสัญญา ในไตรมาสนี้นะคะ ก็เลยคิดว่า น่าจะเห็นความผันผวนจากการเข้าโรลโอเวอร์ของทั้งทุนสถาบันแล้วก็ต่างชาตินะคะ S50 S16 ยังอยู่ในกรอบของการพักฐานนะคะ แต่ว่ายังไม่น่าจะไปไหนไกลนะคะ มองกรอบ 890 ถึง 900 จุดนะคะ ส่วนถ้าเบรก 900 จุดขึ้นไปก็ยังน่าจะชะลอแถวๆ 906 จุดค่ะ ส่วน ITD Future นะคะ แนะนำให้ลอง ITD M16 นะคะ รอเปิดอีกครั้งที่ 7.10 นะคะ เป้าหมายทำไร 7.40 แล้วก็ตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุด 7.02 บาทค่ะ สวัสดีค่ะ